วันนี้เราจะมารีวิวเอลลินนะครับนี่ครับ นี่นะคือเอลลิน เป็น นักรบสุดแข็งแกร่งที่โจมตีศัตรูอย่างดุเดือดด้วยเมฆสายฟ้านะ ความสามารถก็คือเมฆสายฟ้านะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง จากการโจมตีด้วยเมฆสายฟ้า พลังโจมตีคูณ 600% ทำลายพื้นที่ต่อวินาที 6 วินาทีนะครับ ไปต่อดูคลิปต่อไปดีกว่า ครับต่อไปนะฮะ เราจะมาใช้ในด่านครับโดยทีมผมรับใช้เบลล่าสกอตนะฮะเกรด4ซึ่งมีความสามารถก็คือป้อมนะฮะเอ้ย อมตะครับจะได้เห็นความสามารถของเอลลินอย่างชัดเจนนะครับโดยเราจะไปกันเริ่มกันที่ด่าน145นะครับ ไปกันเลย ดูครับนี่ครับ แบบว่าเรามีในด่านแบบด่านแรกๆอย่างเช่น150กว่าๆอย่างเงี้ยนะ โดดครั้งเดียวไม่กี่ครั้งก็มองนะครับ เราก็ใช้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เราก็เห็นได้แล้วใช่ไหมครับว่า ไอเอลลินเนี่ยสามารถดันไปถึงป้อมได้แล้วนะขอเปลี่ยนวิวนะเพื่อความเร็วนะ เห็นแล้วนะครับว่า เอลลินก็มีความเก่งกาจอยู่ในตัวของมันเองนะไม่ต้องประยุกต์อะไรมาก แต่ว่ามันอาจจะโดนโจมตีนะครับ ผมว่าเราไปด่าน156เลยดีกว่าครับ เพื่อความมันนะครับ ก็เพื่อเสียนะครับ ไปเลยครับ อันนี้เป็นด่านบอสตัวใหญ่นะครับด่านสุดท้ายของ stage อะไรอะ อะไรสักอย่างนึงนะครับจำไม่ได้แล้ว ราวๆ146ถึง150 60กว่านะ ตัวนี้ปกติจะสังเกตนะครับเลือดมันอย่างเยอะแล้วก็สเปซแรงมากนะ แต่อันนี้ไม่โดนไม่มีผลกระทบอะไรกับเอลลินนะครับ เดี๋ยวครับ ใช้เมฆไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะช็อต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 ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับใกล้ป้อมแล้วครับอีกนิดเดียวครับ ใช้เมฆแค่ครั้งนี้ก็น่าจะไปแล้ว ดูครับจรวดมาอีก ไปแล้วไปเลยเอาเพื่อนมาช่วยอีก เห็นเลยนะครับว่าความสามารถนี่มันสามารถที่สุดยอด
อะไรก็ไปเรียน
ถึงจะคูณ600ก็ตามนะครับ
เรื่อง
ก็สำหรับคลิปก็จบแค่นี้นะครับไปดู คลิปวิดีโอใหญ่กันต่อครับ สวัสดีครับผมนะครับเขาปุ้นนะครับหรือ KP Striker นะครับ วันนี้นะครับ ก็คงจะทำให้เพื่อนๆนะครับเห็นความสามารถของเอลลินสายฟ้านะครับซึ่งก็เก่งอยู่พอดูนะครับ ถ้าไงก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ